อ่ะ วันนี้ช่างดีกับคุณนายมาแล้วนะห้องน้ำบ้านนอกเราเราก็จะเสร็จวันนี้ละ ที่แรกสร้างเตี้ยว่าบ่มามันสิเสร็จสร้างเตี้ยนี่ละเราลาเราจมอยู่ <laughs>
มันต้องการไม่ได้
ทั้งจมทั้งหน่อยใจว่าสร้างดีบ่มาเบิ่ง เอ้ยกะสิบ่พอให้เป็กซอยอยู่บ่ยามมื้อแลงเทื่อละขวดละใดวะ บ่มาจักเทื่อเด้อเดี๋ยวนี้ โลดได้ล้านน้อยละเฝ้าล้านอยู่พ่อปานกบเอฟบ่
ยากยากยากค่ะยาก
อืมขายเบิดละบ่กบนะ
ยังครับยังครับยังครับ
อ
ให้หลานืน้อยแต่ให้
ม
ว่าว่าว่า
ยาก
ผัดเผ็ดเนาะกบน้อยเนาะ
ลุง
จ้ะ โอ้ยเพิ่นอ้วนเนาะเพิ่นได้กินหัวอาหารสมบูรณ์เพิ่นก็อ้วน
กบนะ
จ้ะ
อื
บอกเกลืออยู่ตลอดนะ
ม
เนื้อก็สั่นละ
ต่อระบบน้ำระบบในแล้วสร้างนี้เฮ็ดสวนเฮ็ดหยังให้แล้วก็ได้ โอ้เล็กเส้นน้อยก็อยู่นี่ก็มี มีแค่นี้เล็กเส้นน้อยแบบนี้ อันนี้สิแม่นเล็กสองหุ่น ได้เป็นที่สองสิ
เพิ่นไม่ได้
มีอยู่บ่เครื่องตัดหญ้านั่นอยู่หน้าน่ะ
มีอยู่ครับมีอยู่ครับ
มีอยู่ได้ยา
คันมาแล้วถือมานำแน่สิให้หญ้าตัดหญ้ากินกับแจกใกล้ๆนี่
อือฮึ
อันเครือนี่บ่ยากหรอกเครือนี่เฮามาอันเอาผ้าอันนี้แต่ว่าอันนี้นะ
อือฮึ
ถือมานำแน่วะ
จ้ะ
คักเลยนะ
เพิ่นน่ะคักแล้วคักแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า นั่นแล้วอย่าเผลออย่าเผลอ
มักมักน้ำมักน้ำอยู่บ่ส่งนี่
สุดยอดเลย
ยังว่ากำลังไล่อยู่ว่าสิเบิดจักแสน แม่อีนาง
ผมว่ามันเลขสามออกหนาว
ยายหมอกำลังไล่เบิ่งว่าสิเบิดจักแสนบ่
ผมว่าเลขสามออกหนาวผมว่านี่ครับ
หึ
เลขสามออกหนาวผมว่า เลขสามออกหนาวเลย
เจ้าบ่มาเมื่อกี้นี่ปูเตี้ยแล้วถือเลขได้
อ่
น่ะ
แปดเก้าแล้วถือเลขเสยได้อยู่แถวนี้แล้วโศกได้
า มาแม่ลุงมาแม่ลุงอย่าเป๊กลุงอย่าเป๊กเลยลุง
เนี่ย
ลุง
จักเวกเด้อเพิ่นว่าเด้
ตัว
ไปเออเบิกน้ำยายหมอก่อนแหน่ไปเปีกก็ได้
อ่า
ยากแน่
เบิกน้ำยายหมอพุ่นนะเนาะ จักเปีกย่างนะ อืด ยานจะสร้างดีบ่มา
อืมถามหาสร้างดีซุมื้ออันเงียบๆนี่อย่าว่าว่าบ่ขึ้นฮอดเด้อ
นะ
ถึงบ่ได้สิมาถึงบ่ได้สิมาอยู่ยายจม
อันเล็กน่ะนะฮะสร้างให้ย่าสร้างระบอยเขาพิมพ์ไว้เข้ามาก็เฮ็ดให้
เออก็ต้องสั่งไว้แล้วคันมามือฮื้อก็ต้อง
เออมันอยาก
เลย
สั่งไว้
ลุงสั่ง
เออเออเออคำนวณไว้แล้วคิดดูแล้วอยู่ซื้อก็คิดคิดคิดของไว้คิดกระดาษ
ย่าสร้าง สร้าง
คำนวณ
ไปจด
แล้วกัน
ไว้เด้อ
ให้ย่าเราสร้างที่มาไว้แล้วกันมาก็ได้เฮ็ด
เออ
อืม
บ่แม่นมาแล้วสิงมสร้างหาเล็ก
เออ
เล็กสี่เซนพวกสองโลเท่านั้นแหละ
เออเอาแนวไปจดไว้จดรายการให้เราแล้วเจ้าสิสั่งถือ
จดใส่กระดาษไว้
เจ้าเจ้าจดให้เราเราสั่งเจ้าเป็นคนจด
ไปบัดนี้
สร้างว่า เสมียนเป็นคนจด
อืม
เล็กที่เซนกอสองสามโลก็พอสามโลก็เหลือไว้ก็ดีเนี่ยเลย
ไปเบิ่งดูปูนน่ะมันพออยู่บ่ปูนที่สร้างมาน่ะเดี๋ยวสร้างยังเพิ่มอีกบ่
ว่าเราสิอันนั้นหมดอยู่ได้นี่เสือ เราสิได้ก่อได้นี่บ่ได้เฮ็ดบ่นี่เราสิได้ก่อได้ขึ้นไปนี่
โอ้ยโอ้
ยังบ่แล้วสำนีได้นั่น
ร้อยเมตรเด้
ยินบ่ ยังบ่แล้วสำนีได้สิเฮ็ดบ้านนอกดาวสองสั้นอยู่นี่อีกได้ ต้องได้มามุดเทดินช่วยเราได้ สองผัวเมียน่ะ เทดินเสาซอยเรา ถ้าไม่เฮ็ดสวมแล้ววะ
จ้าจ้า
มีแต่ใส่ดินเหรอ
ก็ต้องมันก็ต้องเฮ็ดหยังก็
ใส่ก็ได้ซื้อให้
เทคานเนาะ
ครับ
ให้สร้างเตี้ยให้ให้เขาเทคานให้ แล้วจังเตรียมออกขึ้นเลย
ลุงยกยกยกซอยแล้วลุงนี่ลุง
พูดน่ะยังอีกหลังหนึ่งเด้อ
โอ้
เดี๋ยว
ยนะเว้าดูไป ซื้อเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันผิดพลาดมันสิได้แก้
แต่ใส่ขีดหนึ่งเหล็กสามเซนเหล็กสี่เซน
ตายใจเรามีอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีจะเร่งวะติ
เบิดแล้ว
ทางนี้ก็ได้
แล้วแล้ว มันไม่มี
ใจเบิดบ่ยาใจเหลือเท่านี้บ่ยา
ชอบขนาดได้คนไทยอยากซอย
แล้วแล้ว มันไม่มี
ใจเบิดละบ่ ใจเบิด
คือเดี๋ยวแล้วเลย
ผู้เดียวอยู่ในโทรศัพท์เด้มันก็เพื่อล่ะ
โอ้ ย ของที่
เพื่อโทรศัพท์แล้วเนาะสร้างได้ก็แล้วตัว
แต่ว่าปืนก็ปืน รถบ่มีไปแก้วไหมก็ได้ เอาเอาแต่ไส้แล้วมา ของที่ก็
อืมเออเออเออเอาอีกแล้วบ่ ใส่หลังมืออีกแล้ว
เออ
เรียนมอน
บ่เป็นหยัง
เออแตน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวมันก็อันนั้นมีภูมิต้านทาน
แขนเดียวนี่แหละแขนข้างนี่อีกแล้ว เห็นโตมันเปียบโลด
เดี๋ยวร่างกายมันจะสร้างภูมิต้านทานมาเอง
หลังมือบาดนี้มือนั่นใส่แขน โอ้ย่ามีแตนอาละวาดเนาะ
อือ
ห้าผัดบ่ฮู้ได้ว่าเพิ่นอยู่หม่องใด
อืม
ว่าสิเผาหม่องนี่โลดมันโลดเผาบ่ได้เพิ่นมาก่อน
เอาไส้สองเลยครับ
ได้สองปูนเด้ปูนเทแล้วหมดแล้วบอก
ที่วันนี้
ปูนเทเทพื้น
ที่ว่า
สิใช้ประมาณสักยาวกว่านั้นบ่แม่นเดี๋ยวเบิ่งก่อนวัดระยะก่อน
ตรวจเบิ้งตรวจเบิ้ง
เขียนรายการเขียนรายการมาให้แล้ว
จดใส่กระดาษไว้สิได้สั่งโทรสั่งเขา
ปูนเทสามลูก
ปูนเท
จ้ะ
ปูนเทปูนมีอยู่
ปูนปูนโครงสร้าง
ปูนมีอยู่หาหกหาหกลูกปูนเดียวดูนะ
ห้าหกลูกมันเป็นปูนเขียวบ่ปูนหยัง
เออไปตรวจเบื้องหน้าเงี้ยนะ
คุณก่อสร้างบ่
บ่แม่นปูนมันเทนะยาต่างหากนะ
เออ พร้อมจดรายการพร้อม
จัก
ไว้เครื่องมันจะไว้
ที่อยู่ปูเขาเดี๋ยวลงมาหมดง่ายเลย
โอ้ อันนี้มาแต่เฮ็ดอันนี้ให้สิ
พร้อมจดรายการพร้อม
โอ้ตัวนั้นคือโรงงานมาลุง
บ่ยามกระทางว่า
เขียนเลยว่าแต่อ่านออก
การบอกกระดูหม้อเอา
แต่ว่ามันเหลืออยู่แล้วแล้วมันจะเทมันไม่ได้
ดินสออยู่ใส่ดินสอ
ดินสอปูเตี้ยอยู่ได้คู่หั่นแหละเออ
อ่ามีดินสอเหียนอยู่อันนึง
อ่า
บ่ได้เอาของบักเติ้ลมาไว้ให้ใส่ดินต่อเสาหลายถึงเฮือน
เขียนเขียน เขียนให้ยา
เออเขียนใส่กระดาษเขียนใส่ยังไว้
กระดาษ
เราที่หนึ่งคน เราจะเป็นเรื่อง
เขียนเขียน หากระดาษก่อน
นี่นี่นี่
ซองอันนั้นเด้เออ
ทำงานนะ
เออเดี๋ยวจะไว้เพิ่นสิมาหลอกเอาเองหรอก
ทรายเขียนทรายก่อน
เออ
เขียนใส่กระดานสนวนนั่นแหละ
ผัวเมียนี้นะคือกันได้เฮ็ดหยังเป็นบ่หลายได้ยะ
หืม
โทรศัพท์ก็เล่นหยังบ่เป็นคืออันหมู่เขาได้
อืม
เบิ่งหนังธรรมดา
เออบอกไปบ่ลุงกินบ่เป็นนะบ่ลุงเมา
เออ บ่เคยเป็นหนังสือปานใด
ให้เมียตัวเขียนให้
เมียแห้งแล้วบ่เป็น รู้รู้ซื่อๆเขียนหนังสือบ่เป็น
หินเท่าไหร่ทรายเท่าไหร่
ได้สอง เหล็กสามเต็มสามหู สี่เส้นกรอบสามกิโล
อืมเออฮะ
ปูนอีกห้าศอกลุงปูนที่ลุง
ปูนเทบอกหรือปูนก็
ปูนสร้างแดงลุงสร้างแดง ปูนโครงสร้างลุง
อายุยุหันเดมันปูน
อันนี้เขาก็ลุง
ปูนก้อนลุง
เอาปูนก็บ่
อันนี้ปูนก้อนมันจะบ่แข็งแรงซ้ำมันปูนเท
เดี๋ยวปูนสาบสร้างไหม
อ่าปอกห้าโล เล็กสามสี่เซน
พอพอปูนไปสามโลพอ
ปูน ฮะ
บล็อกสามโลจ้ะ
ปอกก็สามโลเนาะ
จ้า
ลุงหาสิบบาทนะครับ
ไอ
ปูนเทห้า
ปูนเท
ไส้สอง
ปอกปอกอันกว้างเท่าไหร่
อ่าใช่สอง
ไส้สองคิว แต่ว่า
หรือ
ปอก
หิน
หิน
ว่า
สิบบ่
คิวนึง
ไอ้
ที่เขามีอยู่
ปูน หินมีอยู่เอาเอาติดทรายมาก่อนเนาะ
มีพอบ่ล่ะ
ใบเมียดบ่ให้สั่งใบเมียดลงกับพูดนะหกหกก็คุณลงลง เอาไม่กระทั่งอีกหกใบไม่เคยลง
อืม อืม
เบิ่งหินก่อน
อันนี้หินหลายเติบอยู่
แต่ว่าเคยถึงเมื่อไรเติบอยู่ เพราะว่าเขาที่ค่าที่ยังแล้วเขาที่พื้นเขาก็เนาะเนาะ
เออ
ปลาทองเหลืองนี่ลุง
ไอ้ ใส่สองหินสองบ่
โอ้เอาตัวไส้ลุง
เอาแต่ใส่บ่ หินจังสั่งมาทีหลังบ่ หินใส่เมื่อไหร่จังสั่งมาทีหลัง
แล้วก็ฟ้าตัวขาวเจ้าดิ
อ่า
สองอัน
อ่า
ไม่ยันบ่พออยู่เอามาจักคิว
ลวด ลวดโลนึงลุง ลวดเชื่อมอีกหนึ่งโล ลวดเนี่ยลวดท่อเล็กไหม
รถเชื่อม อ๋อ
ร้อยเมตรหกตารางเมตรจบ
ร้อยเมตรก็สองสามหกหก ร้อยเมตรหกตารางเมตร
เยอะไป
หกตารางเมตรกับตัวนี้ก็ สามสามเก้าหกสิบห้าตารางเมตร
ตัวนี้ ลุงลุงตัวนี้จะมีไข่เขาที่ว่าความจริงอยู่ เพราะว่าระดับพื้นเจ้ามันสูง
อ๋อ ท่านอยากอยากอยากเสื่อมไปคุณมาพี่บ่
บ่เนี่ยแบบ แบบที่มัน
บ่ กันเทแต่ในนี่แหละแต่เทแต่ในห้องน้ำเนี่ยพูดถึงอยู่ในนี่นะ
อืม
เทพื้นตัวนี้ก็สิเทพื้นตั้งแต่ใต้บันไดนี่ออกไปห้อง
เอามาเทศตัวนี้จะเขาจะว่ากันไหม
ลองไป ครับ ว่ามันสูงเกินไปลง สูงตัวว่าสูงเกินไป
เออ สูงท่วมอันนี้ ปูกระเบื้องได้ก็ได้การเลย
ลงตัวมอลงเลยลงเดี๋ยว
ฮะ
ลงตัวมอลงนี้
เออแต่แต่เพิ่นดอก
ว่าลงยกไม่ลงอย่างเป๊กเราเลยลงมือ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไป
ยกแล้วก่อนจึงแปลก เดี๋ยวมันสิรุดใส่ตีนใส่มือ
ได้การการดี เอ้ยผมมาแต่เช้าเลย แต่มาแต่เช้าผมบ่ได้เฮ็ดงานที่สร้างเตี้ยนั่น
อืม
เออ ไปพ่อน้ำกันนี่แหละติ
อืม
อืม
เฮ็ดงานบ่อยู่มื้อเลย
เจ้าสร้างเตี้ยบ่
นั่นแหละทำเป็นอ้ออ้อเอ๊ะเอ๊ะนานโทรมา
ผมก็ไป หาเก็บของเก็บงานผมแหละครับผมแล้วไป ประตูน็อตเฮียไปตัวนึงบ่ได้ไปหาซื้อของเลย นี่
นึกว่าสิบ่ได้มาเฮ็ดสวมให้ละบ่ วะ
อืม อืม โอ้ยจะไปใส่ตัวนี้ เด็กผู้หญิง โอ้ย ผู้สาว
สร้างดีแน่นอนเลยสร้างดี
เอา เอา
สร้างดีสายจวด
หาเงินได้เงินก็ให้ไปซื้อของไปซื้อ
ตัวเล็กนี่ อันนี้ไปหามัน ยาเจ้านี่ตัวเล็กว่าเสาเล็ก ต้นต้นจังหวัดเนี่ยนี่ฮะเนี่ย
หืม
เสาเล็กใหญ่นี่ครับ
ใส่
นี่ครับต้นใหญ่จังหวัด
นี่บอก
ครับ
เก้าร้อยแปดสิบนี่ละมั้ง
นิ่มสองนี่ครับนี่เนาะ
อืมเขาได้ต้นเดียวเขาว่าแบ่งได้สอง
เป๊ะ
อย่าเค็ดบ้านบอกอย่าเค็ดนกดาวบอก
ครับ
โอ้ย
เฮ็ดไปยังกระดอกกระเดียเดี๋ยวนี้แต่หันกับบ่พอสิได้อยู่
ไหนวะสิ
อยู่หันกับบ่พอสิได้อยู่มีแต่ไป
อืม
บ่ได้ฮัดอยู่อีหลีเหรอลุง
อ่าเอ้ายังสิบ่จักอยู่นี่
แต่โทรทัศน์ยังบ่ได้เบิ่งเพราะว่า
อืม
ขึ้นบ่นอนก็คือนอนเลยมีแต่เวียก บ่ได้เบิ่งว่าโทรทัศน์ค่ำมาอยากนอนโลด
อืม
อืม
บ่พอสิได้อยู่
อืมบ่ได้อยู่อีหลีลุง
จักเออบ่บ่ว่าแต่เพิ่นหรอกว่าเฮาก็คือกันบ่พอสิได้อยู่
บ่พอสิได้อยู่
ระวังเด้ออย่าแป้นเดืองเด้อแป้นเดืองเด้อ
เฮ็ดอย่างเดียวลุงเดียวลุง
ฮะเดี๋ยวแป้นเดือง เอออย่าอย่าอย่าตำแห้งอย่าตำแห้งมันอันข่อยยังบ่ยืดถึงเลย
อืม
เออ
ตัวอย่างที่สุดเลย รับตา
พอดีได้สิได้สั่งแป้นแอนนำ สิได้สั่งแป้นเสื้อล่านำหวะ
เอาสีเท่าบ่งามอันลุงลุง สีเท่าบ่งามบ่คือหลาย รถสีเดียวรถลุง
เข้า ของมัน
นี่คือเศร้าเล็ก
โอ้ บ่มาตรฐานปานนั้น
เอางามหลายลุงไปจ้างดูลุงเว้ย
อืม
เอางามหลายมันจ้างดูดีครับตัวเรื่องหน่อยนะ ที่ยังอาจารย์เว้าเนี่ย งามหลายใส่ดูดี แล้ว
เดี๋ยวเฮ้ย ถอยออกพี่เอาอันนั้นมา
ตะปูยังมีอยู่ทางเทิงเลยเดี๋ยวต้องเอาตะปูออกก่อนบ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดดอก
ตัวนี้คือสิบคือ ที่ผ่านอะไรปัญหามัน อะไร
เอาสแลง เดี๋ยวสิไปอุดตะปู พูด รวมเลยแตน
เอาเอายาเอายาหม่องใส่
อย่ามองใส่ หลังมือ
ยาหม่องใส่
หลังมือใครอุดหลุด
ยามนี้แตนหลาย
มือนั่นถือแขนมือนั่นแขนก็จนว่าเป็นหู หูกองป่อง
อ่า